วัดถ้ำวังแคน มื้อนี้ลูกหลานได้ขึ้นมาถ่าย
ขอเชิญชวนมา ถ้าผมมีใครได้โอกาส มีผู้เบิ่งเรื่อง
มีโอก ใครได้เบิ่งแล้วก็เชิญเด้อค่ะเด้อ ขึ้นมาเบิ่ง วัดถ้ำวังแคน ร่มรื่นดีพี่น้อง มาเด้อ มากราบมาไหว้เพิ่น
นี่เป็นถ้ำบ่ ในสวนถ้ำ
สายบุญสายทานก็ได้ เงียบสงบดีพี่น้องเอ้ย เชิญชวน ใครมีจิตศรัทธาเชิญเด้อ
ถึงภูพานเฮานี่
อยู่ภูพานเฮานี่แหละค่ะ สาธุ สาธุปู่ ลูกหลานมาฮอดแล้ว มาฮอดมาถึง เบิ่งสถานที่นำกันพี่น้อง วัดค่ะ อึ๊บ เอ้า เสียง เงียบสงบดีพี่น้อง เชิญนะคะเด้อ เชิญมาเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญนำกัน ถ้าสิขึ้นมาจังหันช่วงเช้าต้องมาฮอดพี้โมงครึ่ง
เฟิร์นนะ เขาก็ปลูกเฟิร์นไว้เนาะ ให้มันปลูกอยู่
บริเวณเทิงๆ ค่ะพี่น้อง เทิงเขาได้อันนี้พี่น้อง เทิงเขา อีก 4 กิโลถึงน้ำตกคำหอมบ่พ่อ อีก 4 กิโลถึงน้ำตกคำหอม ขึ้นมาเทิงพี้ เทิงภูเขา ลัดไปได้พี่น้อง ลัด นี่คือโซนวัดนะคะ กว้าง เงียบสงบ วัดถ้ำวังแคน โอ้ เห็นอยู่ เห็น
ส่วนเดียวขึ้นมาบัดนี้ ว่างส่วนออกนนมาจังหันขึ้นแต่เช้า เก็บเอามันเจาะมันไก่ขาหมูฮะ
ศาลา
ยาม ถ่าย 15 นาทีแล้วบ่
โอกาสหน้าพบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ